สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกช่องรวย Channel ก็วันนี้จะมาคำนวณสูตรปักหลัก110หน่วยแบบวงในให้กับสมาชิกได้รับชมกันเป็นแนวทางนะครับก็งวดนี้เป็นงวดแรกที่จะลงให้ชมกัน ซึ่งก็ตรงกับรอบของสูตรนี้นั่นเองครับ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณแบบตรงๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลับ เรามาเริ่มกันที่หลักร้อยกันเลยนะครับก็อันดับแรกเราจะนำเลขที่ออกตั้งแต่750แบบนี้นะครับ เราจะมาเรียง ไว้แบบนี้ จนถึงงวดล่าสุดที่ออก159แบบนี้นะครับ สถิติสูตรนี้นะครับก็จะเข้าแบบตรงๆ ซึ่งก็เข้ามาแล้ว2งวดติดนะครับ2งวดติดแบบตรงๆจะเข้าแบบข้ามงวดนะครับส่วนนี้ เรามา ดูกันเลยนะครับวิธีคิด หลักร้อยนะครับวิธีคิด นำ เลขนี้นะครับ เราจะใช้4เลขมาบวกหาหลักร้อยนั่นเองครับ นั่นคือ สี่เลขนี้นะครับ มาบวกกันได้เลยครับเราก็จะได้หลักร้อยแล้วครับ7บวก4เป็น1 1บวก7เป็น8 8บวก3เป็น1เรานำ4เลขนี้มาบวกกันนะครับค่าที่ออกมา ได้ที่เลข1นั่นเองครับ1ตัวนี้นะครับมันจะปักหลักที่หลักร้อยของงวดนี้ครับ งวดที่ออก717คืองวดนี้นะครับ เป็นสูตรคำนวณแบบตรงๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลับเลยครับ งวดแรกที่คำนวณได้นะครับได้ที่เลข1ปักหลักที่หลักร้อยนั่นเองครับเห็นไหมครับ ก็ต่อมางวดที่2นะครับ งวดที่2คืองวดนี้ ก็ผมจะเริ่มจากหลักร้อยกันก่อนนะครับ ต่อมางวดที่2นำสี่เลขนี้ นะครับ มาบวกกัน ซึ่งเราจะได้หลักร้อยนะครับ3บวก3บวกกับ3 3บวก0บวก3บวกกับ6นะครับ สี่เลขนี้เรามาบวกกันจะมีค่าเป็น2นั่นเองครับ เห็นไหมครับ3บวก0เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น2นั่นเองครับ เราจะได้แบบนี้เนี่ยได้ที่เลข2ซึ่ง2ตรงนี้จะมาปักหลักที่หลักร้อยของงวดที่ออก258แบบนี้นะครับ ก็มันจะมาแบบตรงๆนะครับแบบข้ามงวด ก็งวดนี้เป็นงวดที่ ตรงกับรอบของสูตรนี้นะครับซึ่งเราจะหาหลักร้อย งวดใหม่นะครับ งวดใหม่นะครับก็ตรงกับรอบของสูตรนี้นั่นเองครับ นำสี่เลขนี้มาบวกกันได้เลยครับ2บวก0เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก5เป็น3เราจะได้หลักร้อยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ปี65นั่นคือเลข3นั่นเองครับ เราก็มาใส่เลยครับ เราจะได้ที่เลข3แล้วนะครับที่เป็นหลักร้อย ก็เป็นสูตรที่เข้ามา2งวดติดนะครับ2งวดติดซึ่งจะเข้าแบบข้ามงวดนะครับ มันจะได้แบบนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เป็น หลัก10สู่หลัก10นะครับ ซึ่งสูตรอันนี้ ก็จะใช้หลัก10ของ2งวดนี้นะครับ มาบวกกัน แล้วก็ บวกกับที่เป็น เลข5ของที่อีกครั้งนะครับ5บวก7เป็น2 2บวกกับ5ของที่นะครับเราจะได้ที่เป็นเลขตัวเดียวนั่นคือ7เลข7ตัวนี้นะครับ มันจะมา ที่หลัก10นั่นเองครับ เห็นไหมครับ ออก171เราคำนวณได้ที่เลข7ปักหลักในหลัก10นะครับจะปักหลักใน10ซึ่ง ทั้ง3สูตรนี้เป็นสูตรปักหลัก ตัวเดียวนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ หลักร้อย เราจะได้ที่เลข1หลัก10ได้ที่เลข2ต่อมางวดที่2นะครับ เรายังอยู่ที่หลัก10อยู่นะครับ เราจะมาหาหลัก10ของงวดนี้นะครับที่ออก258ก็เรา จะนำหลัก10 หลัก10ของ2งวดนี้นะครับก็จะเหมือนกับ งวดแรกของงวดนี้ครับตั้งแต่นี้นะครับ เราจะไม่ใช้งวดนี้นะครับที่เป็น935นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราจะข้ามงวดนี้ไปเราจะใช้แค่2งวดนี้เท่านั้น นำ7บวกกับ3เป็น0 0บวกกับ5ของที่อีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับบวกกับ5ของที่อีกครั้ง0บวกกับ5คงที่เราจะได้ เป็นเลขตัวเดียวนั่นคือ5นั่นเองครับ เลข5ตรงนี้นะครับ มันจะมาปักหลัก ที่10บนเห็นไหมครับ จะมาที่หลัก10ส่วนเลขที่เป็นเลข2นะครับก็มาจากเนี่ยหลักร้อยที่เราได้เป็นเลข2เห็นไหมครับ ครับได้25นะครับ ต่อมาหลัก10บนงวดใหม่นะครับ ก็หลักร้อยเราได้ที่เลข3หลัก10เรามาดูหลัก10นะครับ ก็เหมือนเดิมจะใช้หลัก10หลัก10ของ2งวดนี้ เราจะไม่คำนวณ ที่เป็น159นะครับเราใช้แค่2งวดนี้เราจะเว้นงวดนี้ไปนะครับเราก็จะมาหาคำตอบ ตรงนี้กัน3บวก6เป็น9นะครับ9บวกกับที่เป็น5คงที่ เราก็จะได้ที่เป็นเลข4นั่นเองครับ หลัก10งวดใหม่นี้นะครับ เราจะได้ที่เลข4ตัวเดียว หลักร้อยเราก็ได้แล้วนะครับที่เป็นเลข3หลัก10เราก็ได้ที่เลข4นะครับ ซึ่งเราจะได้ คู่3 4แล้วครับ ก็ เหลือหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเราก็มาดูนะครับเริ่มตั้งแต่นี้ครับงวดที่ออก171นะครับเราจะหาหลักหน่วย ก็ คิดนะครับวิธีคิด ก็เราจะเริ่มงวดนี้ครับ เริ่มที่งวดนี้ ใช้หลัก10บวกกับหลักหน่วย บวกกับหลักหน่วย หลัก10จะใช้2งวดนี้นะครับมาบวกกันซึ่งเราจะ นำสี่เลขนี้นะครับ แต่จะใช้แค่2งวดนี้ นะครับมาบวกกันได้เลยครับ7บวก5เป็น2 2บวก5เป็น7 7บวก3เป็น0 0ตัวนี้นะครับบวกกับ1คงที่อีกครั้ง เราจะได้ ผลลัพธ์ที่เป็นเลข1ตัวเดียวแล้วครับ หลักหน่วยเราคำนวณได้ที่เลข1นะครับ1ตัวนี้ก็มาจากนำ4เลขนี้มาบวกกันแล้วบวกกับสุดท้ายบวกกับ1คงที่นะครับเราจะได้ที่เป็นเลข1ตัวเดียวปักหลักหน่วยนั่นเองครับ หลักร้อยเราได้ที่เลข1เห็นไหมครับย้อนกลับมาดู หลัก10เราได้ที่เลข7ต่อมาสุดท้ายนะครับหลักหน่วย ซึ่งเราได้ที่เลขตัวเดียวนั่นคือ1จะมาแบบนี้นะครับตรงๆเห็นไหมครับ ก็เป็นสูตรแบบชุดเดียวตรงนั่นเองครับ1ชุดตรง ขอย้ำนะครับสูตรนี้แบบตรงๆ ถ้าเราจะเล่นสูตรนี้โดยที่เราไม่ต้องกลับเลยครับ เราจะได้แบบนี้ครับก็งวดนี้เข้าเป็นงวดแรกนะครับตรงๆต่อมางวดที่2นะครับ งวดที่ออก258แบบตรงๆนะครับเราก็มาดูนะครับหลักหน่วย จะได้ที่เลข8จริงไหมเราก็นำงวดนี้นะครับ2งวดนี้2งวดนี้นะครับ เราใช้สี่เลขนี้มาบวกกันสุดท้ายบวกกับ1คงที่นะครับ เรามาดูนะครับ3บวก7เป็น0 0บวก1เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวกกับ1คงที่อีกครั้งนะครับเราจะได้ที่เป็นเลข8จะเด่นที่หลักหน่วยนั่นเองครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ8ตัวเดียว ซึ่ง8ตัวนี้นะครับ มันจะมาปักหลัก ที่หน่วย หลักร้อยครับย้อนกลับมาดูหลักร้อยนะครับที่ออก258เราคำนวณได้ที่เลข2หลัก10คำนวณได้ที่เลข5นะครับ จะมาแบบนี้นะครับ ต่อมาที่เป็น หลักหน่วย แต่ที่เลข8 8ตัวนี้นะครับจะมาปักหลักในหลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับเราจะได้แบบ หนึ่งชุดตรงๆนะครับตรงๆนั่นเองครับ ก็อันนี้ ไม่สามารถที่คำนวณต่อได้ทุกงวดนะครับมันเป็นสูตรแบบต้องรอเป็นรอบๆนะครับ ต้องรอให้หวยออกไป3งวดก่อนนะครับถึงเราจะกลับมาคำนวณงวดใหม่ได้นั่นเองครับ ก็งวดใหม่นี้เป็นงวดที่ เป็นรอบของสูตรนี้นะครับ เห็นไหมครับเราต้องรอให้ เลขมันออกไป3งวดนี้ก่อนนะครับถึงเราจะคำนวณงวดใหม่ได้ ก็ถ้าเราดูจากผลคำนวณย้อนหลังนะครับมันจะมาแบบนี้ตรงๆนะครับ1ชุดตรงโดยที่เราไม่ต้องกลับนะครับขอย้ำสูตรแบบตรงๆเรามา ต่อกันเลยครับหลักหน่วยงวดใหม่นี้นะครับแล้วก็ จะนำ2งวดนี้นะครับที่ออกไว้นะครับ เราก็จะ นำ4เลขนี้มาบวกกันนะครับ6บวก8เป็น4 4บวก9เป็น3 3บวก5เป็น8นำ4เลขนี้บวกกันได้ที่เลข8นะครับ8ตัวนี้นะครับบวกกับที่เป็น1คงที่อีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับต้องบวกกับที่เป็น1คงที่อีกครั้ง งวดนี้เราจะได้หลักหน่วยที่เป็นเลข9นั่นเองครับ เลข9นะครับ หน่วยบนงวดใหม่นี้นะครับ ได้ที่เลข9ดังนั้นเราจะนำ3สูตรนี้นะครับทั้ง3สูตรนี้มาจับคู่ได้แล้วนะครับ เราจะได้1ชุดตรง เราจะได้ที่1ชุดตรงนั่นเองครับ นั่นคือ3 4 9นะครับ เราจะได้ชุด3ตัวตรงนะครับงวดใหม่นี้3 4 9นะครับ แต่ที่เลขนี้ ก็จะมาต่อไหมก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตร แบบข้ามงวดเป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวดนะครับ เราดูดีๆนะครับ จะมาแบบข้ามงวดนะครับซึ่งเราจะคำนวณได้ต่อเมื่อเราต้องรอให้ เลขมันออกไป3งวดกันก่อนนะครับเห็นไหมครับ ก็ถ้าเราดูจากผลคำนวณย้อนหลังเราก็จะได้แบบนี้นะครับ1ชุดตรง เริ่มเข้าตั้งแต่171เห็นไหมครับ จะมาตรงๆนะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับได้ที่258นะครับแบบตรงๆนะครับหลักร้อยได้ที่2หลัก10ได้ที่เลข5นะครับหลักหน่วยได้ที่เลข8จะมาแบบนี้นะครับแล้วก็งวดใหม่นี้นะครับหลักร้อยนะครับนำ4เลขนี้มาบวกกันเป็น3จะเด่นที่หลักร้อยนำ2เลขนี้มาบวกกันเด่นที่เลข4นะครับ4ตัวนี้เด่นที่หลัก10แล้วก็เลข9ตัวนี้ครับก็นำ4เลขนี้มาบวกกันก็บวกกับ1ของที่อีกครั้งนะครับ ก็จะได้เป็นเลข9ก็อย่าลืมนะครับ2 0นี้มีที่เป็นเลขคงที่นะครับมีเลขคงที่อยู่ มี5หลัก10ก็มีเลขคงที่เป็น5หลักหน่วยมีเลขคงที่เป็น1นะครับ ถ้าใครอยากจะคำนวณ ย้อนหลังนะครับก็อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับเราจะได้งวดใหม่นี้349นะครับ แบบตรงๆ ก็ชอบก็ค่อยตามนะครับ หรือจะตัดเล่น บนล่างก็ได้นะครับ ก็ใครชอบที่เป็นคู่3 4อย่างนี้ก็ได้นะครับ3 4ก็39 49อะไรแบบนี้ก็ได้ เราสามารถที่ตัดเล่นก็ได้นะครับ ที่เป็น349นะครับ ก็เป็นเลขชุดที่เด่นนะครับ349หรือจะไม่ตามก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับสมาชิก จะเลื่อนเล่นนะครับ ก็นี้นะครับ ก็ฝากให้สมาชิกนำไปพิจารณานะครับ ก็ส่วนนี้แบบตรงๆ เป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวดนะครับ ขอย้ำเป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวด ผมก็ให้ดูไปแล้วนะครับสถิติเราจะได้ตามนี้แบบตรงๆ1ชุดตรงเท่านั้นครับ ก็รอลุ้นนะครับรอลุ้น349จะมาได้ไหม ถ้าสูตรนี้ ถ้าสูตรนี้เข้าขึ้นมานะครับเราไม่สามารถที่คำนวณต่อได้นะครับ ก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เราต้องรออีก3งวดนะครับถ้าเลขนี้จะมาแบบตรงๆขึ้นมานะเราต้องรออีก3งวด ถึงจะกลับมาคำนวณแบบนี้ได้นะครับ ก็ฝากให้พิจารณาด้วยนะครับ ก็ถ้าใครถูกใจสูตรนี้กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาขอให้กำลังใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ